วันหยุดนี้มาออกเดินทางไปเกาะช้างกันค่ะ เกาะสวยในจังหวัดตราดเดินทางไปง่าย สามารถขับรถไปขึ้นเรือเฟอร์รี่ แล้วนำรถข้ามเกาะไปด้วยได้ วันนี้ชิลไปไหนเลยคัดที่พักสวยสำหรับคนที่กำลังมองหาที่พักเกาะช้างติดทะเล พร้อมกับมีสระว่ายน้ำให้แช่ตัวชมวิวทะเลสุดฟิน จะมีที่ไหนบ้างตามไปชมกัน เริ่มจากที่แรกกับอาน่ารีสอร์ทแอนด์สปาที่พักเกาะช้างที่ได้ทั้งวิวทะเลและวิวคลอง ตกแต่งสไตล์ tropical ได้ feel บาหลี มาพักที่นี่จะมีบริการล่องเรือไปยังหาดส่วนตัวอาน่าซึ่งอยู่ใกล้กับหาดคลองพร้าว และล่องเรือชมหิ่งห้อยฟรี อีกทั้งยังเป็นที่พักที่ต้อนรับสัตว์เลี้ยง มีห้องพักที่สัตว์เลี้ยงสามารถเข้าพักได้ ในส่วนสระว่ายน้ำที่นี่จะมีให้บริการถึง2สระคือสระด้านบนมุมมองแบบ top view เหมาะกับสายคอนเทนต์และสระว่ายน้ำริมคลอง อีกหนึ่งสิ่งที่ห้ามพลาดเมื่อมาพักที่นี่ก็คือร้านอาหารบ้านตาเกลือ ร้านอาหารภายในที่พักที่ให้บริการอาหารไทยสไตล์ภาคตะวันออกที่อร่อยแบบแสงออกปากกันเลยทีเดียว ใครที่ไม่ได้มาพักที่นี่ก็สามารถมาทานได้ด้วย ส่วนอาหารเช้าก็บอกเลยว่าปัง มีลายอาหารให้เลือกเยอะที่บอกเลยว่าอร่อยทุกเมนู มาต่อกันที่พักสวยหรูริมทะเลหาดทรายขาวเกาะช้างกับ Kacha Resort & Spa เกาะช้าง โดยที่นี่เขาจะแบ่งเป็น 2 โซน คือโซนฝั่งภูเขาและโซนฝั่งติดทะเล โดยทั้ง 2 โซนจะมีสระว่ายน้ำที่สามารถใช้บริการได้ทั้ง 2 โซน ห้องพักกว้างขวางจัดเต็มสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน มีอ่างอาบน้ำในห้องน้ำ ในส่วนร้านอาหารทางที่พักมีบริการร้านอาหารริมทะเล The Feel on Beach ตัวร้านจะแบบเปิดโล่ง มีที่นั่งที่หันหน้าเข้าหาทะเล เหมาะกับการพาคุณแฟนมาสวีทริมทะเลมากๆเลยล่ะค่ะ ใครที่กำลังหาที่พักบรรยากาศสงบของเกาะช้างแนะนำที่นี่เลยค่ะ Resolution รีสอร์ทเกาะช้าง ตั้งอยู่ริมทะเลอ่าวบางเบ้า มีสระว่ายน้ำให้นอนแช่ตัวชมวิวทะเลที่สำคัญห้องพักของที่นี่เป็น sea view ทุกห้อง และแถมยังต้อนรับสัตว์เลี้ยง สามารถพามาเข้าพักได้ ล่าสุดเขา renovate ห้องพักกับห้อง Deluxe Sea View with Bathtub ตกแต่งสไตล์ Tropical Modern ได้กลิ่นอายความเป็นบาหลี ไฮไลท์คือมีอ่างอาบน้ำริมระเบียงที่สามารถชมวิวทะเลได้แบบเต็มตา อีกทั้งห้องนี้ยังสามารถเปิดเป็น Connecting เชื่อมต่อกับห้องข้างๆ เหมาะกับครอบครัวเป็นที่สุด พร้อมกันนั้นยังมีบริการเรือคายักฟรี และห้องอาหารให้ทานอาหารอร่อยพร้อมชมวิวทะเล เอวาเกาะช้างเป็นรีสอร์ทหรูตั้งอยู่บนชายหาดไก่แบ้ชายหาดเล็กๆของเกาะช้างจังหวัดตราด บรรยากาศโอบล้อมด้วยภูเขาและหันหน้าออกสู่ทะเล คอนเซปต์ของที่นี่คือเป็นที่พักสไตล์ Oriental Zen ที่ให้ความรู้สึกเรียบง่ายแบบสไตล์เซนผสมผสานกับความเป็นตะวันออกที่มีเสน่ห์ได้อย่างลงตัว ไฮไลท์ของที่นี่คือเอวาริเวอร์สระว่ายน้ำกระเบื้องเซรามิกสีน้ำเงินขนาดใหญ่ถึง 1,200 ตารางเมตรที่ทอดตัวยาวไปจนถึงเกือบถึงบริเวณชายทะเลที่อยู่ด้านหน้า ซึ่งเราสามารถว่ายน้ำพร้อมกับชมวิวทะเลไปด้วยได้ เซนทาราเกาะช้างทรอปิคานารีสอร์ทที่พักในเครือโรงแรมเซนทาราโรงแรมสุดหรูทำเลที่ตั้งของที่นี่ตั้งอยู่บนหาดคลองพร้าวในใจกลางของเกาะช้างฝั่งตะวันตก ตัวที่พักตั้งอยู่ท่ามกลางป่าสไตล์ tropical ต้นไม้เยอะมากเหมือนเรามาอยู่กลางป่า เกือบลืมไปว่ามาเที่ยวทะเลกันเลย ห้องพักมีให้เลือกทั้งแบบวิลล่าและแบบอาคาร แต่ละห้องได้รับการตกแต่งในสไตล์ tropical ผสมผสานความเป็น rustic เบาๆ นอกจากห้องพักและบรรยากาศแบบป่า tropical แล้ว สิ่งอำนวยความสะดวกของที่นี่ก็เพียบพร้อม ไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำถึง2สระฟิตเนส และห้องอาหารที่มองเห็นภาพพระอาทิตย์ตกดินได้อย่างสวยงาม เวนาบูติกเกาะช้างที่พักที่ตั้งอยู่ปลายหาดคลองพร้าวพร้อมกับการออกแบบที่พักในสไตล์ boutique hotel เมื่อก้าวเข้ามาด้านในก็สัมผัสได้ถึงความเก๋ไก๋โดยทางที่พักนำเครื่องจักสานมาประยุกต์ใช้ในการตกแต่งพื้นที่ต่างๆ ไม่ใช่แค่ห้องพักสวยเพียบพร้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกเท่านั้น อีกหนึ่งไฮไลท์ของที่นี่คือสระว่ายน้ำริมทะเลที่มีมุมถ่ายรูปสุดเก๋ มีโซนให้นั่งชิลถ่ายรูปและเก้าอี้ sunbed ให้เรานอนเล่นอาบแดดริมสระ เคซีแกรนด์รีสอร์ทเกาะช้างที่พักสวยหรูริมหาดทรายขาว เป็นที่พักสไตล์ไทยร่วมสมัย ไฮไลท์ของที่นี่คือมีสระว่ายน้ำให้เลือกเล่นอย่างจุกๆ อย่างโซนฝั่งภูเขาจะมีสระว่ายน้ำถึง2สระอย่างสระบนดาดฟ้า ชิลพร้อมมองวิวทะเลได้อย่างสวยๆ และสระด้านล่างที่มาพร้อมสไลเดอร์สุดมัน ส่วนฝั่งทะเลก็จะมีสระว่ายน้ำทั้งหมด2สระเช่นกัน ซึ่งจะเป็นสระว่ายน้ำหน้าชายหาด และสระว่ายน้ำในโซนวิลล่าบอกเลยว่าเป็นที่พักที่เหมาะกับครอบครัวเป็นที่สุด บารารีบีชรีสอร์ทเกาะช้าง ที่พักติดทะเลบนชายหาดคลองพร้าวที่ได้สัมผัสความเงียบสงบได้อย่างเต็มที่กับการออกแบบในสไตล์ tropical ภายในรีสอร์ทแวดล้อมไปด้วยธรรมชาติสีเขียว ตัดกับสีน้ำทะเลสีฟ้าสดใส พร้อมกันนั้นยังมาพร้อมบริการสระว่ายน้ำริมทะเล บาร์ริมทะเลให้นั่งจิบเครื่องดื่มเย็นๆพร้อมชมวิวทะเลได้อีกด้วย เกาะช้างพาราไดซ์รีสอร์ทแอนด์สปาที่ตั้งอยู่ริมชายหาดทรายขาว พร้อมกับการตกแต่งในสไตล์ไทย contemporary ห้องพักที่นี่จะมีทั้งแบบตัวอาคารและวิลล่าเป็นหลังค่ะ เรียกได้ว่าเหมาะมากๆกับการมาพักผ่อนท่ามกลางบรรยากาศส่วนตัวริมชายหาด นอกจากนี้ยังมีบริการสระว่ายน้ำริมทะเล บาร์ริมทะเล kids club คาเฟ่ร้านอาหาร เป็นที่พักที่ครบจบในที่เดียวจริงๆ เมอร์เคียวเกาะช้างไฮเวย์ที่ตั้งอยู่ริมอ่าวใบลานที่เป็นชายหาดส่วนตัวมีความยาวถึง 1 กิโลเมตร ท่ามกลางความเงียบสงบเหมาะกับการพักผ่อนดื่มด่ำกับบรรยากาศสบายๆที่เกาะช้าง พร้อมกันนั้นยังจัดเต็มสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำริมทะเลขนาดใหญ่ ร้านอาหาร สปา ฟิตเนส รวมไปถึง kids club ด้วยนะคะ สามารถมาพักผ่อนได้อย่างสบายๆกันเลย